ครับสำหรับตัวเทคโนโลยีนะครับจะมีส่วนช่วยองค์การให้เกิดเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ได้นะครับในหลายปัจจัยเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวเทคโนโลยีเองเนี่ยนะครับจะมาช่วยทำงานนะฮะแทนมนุษย์ของเรานะครับซึ่งก่อนที่จะพูดถึงบทบาทสำคัญของเทคโนโลยีเนี่ยอาจารย์อยากจะกล่าวสักนิดนึงว่าองค์การแห่งการเรียนรู้เนี่ยนะครับก็คือองค์การที่เราต้องการให้พนักงานทุกคนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะพัฒนาความรู้ของตนนะครับเสริมศักยภาพนะครับในการทำงานที่จะสามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญเลยก็คือทำอย่างไรให้พนักงานของเราเนี่ยมีความรู้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะงั้นเนี่ยตัวแปรสำคัญตัวหนึ่งเนี่ยที่จะช่วยทำให้พนักงานเกิดการเรียนรู้ได้ดีขึ้นก็คือตัวเทคโนโลยีนะครับบทบาทสำคัญเทคโนโลยีเนี่ยมีทั้งหมด3ประการด้วยกันนะครับประการที่1ก็คือเทคโนโลยีเนี่ยช่วยในเรื่องของการไหลเวียนความรู้นะครับทั้งภายในและภายนอกองค์กรนะครับปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับตัวเทคโนโลยีดีอยู่แล้วนะครับปกติเราก็จะใช้พวก Google Search Engine ใช่ไหมครับหรือแม้แต่อาจจะเข้าไปรับชมความรู้ต่างๆผ่านพวก YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเข้าไปเล่นพวกโซเชียลมีเดียอย่างเช่นพวก Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดการเรียนรู้นะครับรวมถึงเมื่อเขาเจอปัญหาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะใช้ตัว Search Engine นะครับเป็นตัวอย่างเนี่ยในการหาคำตอบทำให้เขาสามารถที่จะนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีนะครับ ส่วนประการที่2นะครับก็คือตัวเทคโนโลยีเองเนี่ย สามารถช่วยในเรื่องของการสนับสนุนการจัดการความรู้ได้นะครับ ถ้าพูดถึงการจัดการความรู้เนี่ยนะครับมีหลายฟังก์ชันมากเลยนะครับอาจารย์ขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันนะครับฟังก์ชันหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดเก็บความรู้นะครับตัวเทคโนโลยีเองยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นพวก แฟลชไดรฟ์นะครับพวก CD-ROM อะไรพวกนี้นะครับหรือปัจจุบันอย่างเงี้ยเรามีเรื่องของการบริการผ่านพวก ระบบ Cloud Computing อะไรพวกนี้เราสามารถที่จะมีการจัดเก็บไฟล์ต่างๆนะครับอาจจะเป็นคลิปวิดีโอการสอนนะครับหรืออาจจะเป็นสื่อการสอนต่างๆที่เป็นในรูปแบบของพวกอีบุ๊กอะไรพวกนี้สามารถ จัดเก็บบนระบบคลาวด์ก็ได้นะครับหรืออาจจะมีการแชร์นะครับผ่านตัวแฟลชไดรฟ์ไปยังเพื่อนร่วมงานต่างๆได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้การเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยนะครับทำได้ง่ายไม่มีข้อจำกัดนะครับ ส่วนประการที่ 3 เลยก็คือเรื่องของตัวเทคโนโลยีเองเนี่ยสามารถช่วยให้องค์กรของเราเนี่ยนะครับเกิดศักยภาพในการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยนะครับเราต้องการนวัตกรรมใหม่ๆถูกไหมครับเพราะงั้นการเกิดนวัตกรรมใหม่ๆนั้นเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจากตัวพนักงาน ถ้าพนักงานมีความรู้ที่ดี มีความรู้ที่ทันสมัยนะครับเขาก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับก็นำไปสู่การสร้างผลิตผลใหม่ๆต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น อย่างบริษัทที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันอย่าง Microsoft เองนะฮะ Apple เองนะครับหรือแม้แต่บริษัท Google เองเนี่ยพวกนี้ก็พยายามสนับสนุนให้พนักงานของพวกเขาเนี่ยนะครับเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะความรู้ในงานเท่านั้นนะฮะ ยังเป็นความรู้นอกเหนือจากงานด้วย เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เองเนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีหลากหลายรูปแบบนะครับยกตัวอย่างเช่น อาจจะใช้โปรแกรม Microsoft Teams ในการแชร์ความรู้กับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือว่างๆอาจจะมีการ อัปโหลดนะครับคลิปวิดีโอส่วนตัวของตัวเองเนี่ยผ่าน YouTube ให้เพื่อนๆได้รับชม หรือให้สาธารณชนได้เรียนรู้ร่วมกัน และทั้งหมดนี้คือ 3 ประการหลักนะครับ ที่เทคโนโลยีจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการให้องค์การเกิดการเรียนรู้ครับ ครับก็เทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ในองค์การในการเรียนรู้เนี่ยนะครับ ก็มี 3 กลุ่มหลักๆ แล้วกันนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือตัวเทคโนโลยีที่ช่วยในการจัดเก็บนะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องของการประมวลผลความรู้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยองค์กรเราก็จะมีตัวเทคโนโลยีเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวฐานข้อมูลหรือ Database นั่นเองนะครับ ซึ่ง Database เนี่ยนะครับก็จะถูกเอามาใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลไม่ว่าจะเป็นพวกไฟล์เอกสารใช่ไหมครับแต่จะเป็นไฟล์คลิปวิดีโอนะครับรูปภาพต่างๆ ที่มีกิจกรรมต่างๆ ภายในองค์กรนะครับ หรือแม้แต่เนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับที่บางองค์กรเนี่ยเขาจะมีการผนวกเอาระบบ Database เนี่ยรวมกับพวกเว็บแอปพลิเคชันต่างๆนะครับทำเป็นตัว เว็บบอร์ดเพื่อมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พูดคุยกัน แล้วก็มีการจัดเก็บในฐานข้อมูลนะครับ ประโยชน์ของฐานข้อมูลเนี่ยหลักๆเลยก็คือช่วยทำให้เข้าถึงข้อมูลได้ง่าย แล้วก็รวดเร็ว เราสามารถที่จะ query หรือว่าทำการ search ค้นหาข้อมูลต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที เมื่อเรามีความต้องการนะครับ ก็จะทำให้ความรู้นั้นเนี่ยมีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบ แล้วก็สามารถสืบค้นได้โดยง่ายนะครับ ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยนะครับ กลุ่มที่ 2 คือตัวเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของการสร้างการมีปฏิสัมพันธ์นะครับ แล้วก็การมีส่วนร่วมร่วมกันนะครับ ตัวเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายประเภทมากนะครับ ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ตัวแรกก็คือตัวบล็อกนะฮะซึ่งเราจะคุ้นเคยกันอยู่ว่าเราจะมีได้ยินคำว่าบล็อกเกอร์บล็อกเกอร์ต่างๆนะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะมีการใส่ข้อมูลต่างๆนะครับ บนเว็บไซต์ที่มีการจัดเตรียมไว้ให้นะครับ สามารถใส่ได้ทั้งตัว text ตัวรูปภาพ ตัวคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งผู้ที่เข้ามาอ่านเนี่ยก็สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เขียน หรือผู้พัฒนาเว็บไซต์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีการปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ น่าจะทันสมัยหน่อยก็คือตัวพอดแคสต์นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ช่วยในการสื่อสาร น่าจะเป็นแบบทางเดี่ยวก็คือจะอยู่ในรูปของพวกไฟล์เสียง นะครับ โดยส่วนมากแล้วเราจะคุ้นเคยกับเรื่องของการ สร้างสถานีวิทยุกระจายเสียงนะครับ ก็คือมีพิธีกรคนหนึ่งเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ ให้กับผู้ฟังนะครับ แต่วิธีการแบบนี้จะเป็นการสื่อสารทางเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเราก็มีหลายหลายเว็บไซต์ที่ใช้เทคนิคตัวพอดแคสต์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะก็คืออย่างใน YouTube ใน Channel YouTube เนี่ยนะครับก็จะมี Channel หนึ่ง นะครับก็คือตัว The Secret Sauce นะครับซึ่งเขาก็จะมีพิธีกรเล่าเรื่องราวต่างๆนะฮะเราก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพอะไรมาก นอกจากเห็นหน้าพิธีกรเท่านั้นเอง แต่เขาก็จะพยายามเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเทคนิคการบริหารงานนะครับ หรือเทคนิคในการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้ฟังเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เอาไปฟังในที่ทำงานหรือว่า ใส่มือถืออะไรต่างๆนะครับ ก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายในการเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆนะครับ สำหรับกลุ่มที่3นะครับก็คือเทคโนโลยีเพื่อการนำเสนอนะครับ แล้วก็การแบ่งปันความรู้นะครับ ตัวเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีหลายตัวเช่นกัน แต่ตัวที่พวกเราจะคุ้นเคยกันบ่อยๆ ก็คือตัว โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับหรือกลุ่มสังคมออนไลน์นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีแอปพลิเคชันที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คืออย่างเช่นตัว Facebook นะครับ ตัว Facebook เองเนี่ยก็จะสร้างพื้นที่นะครับให้ บุคคลภายนอกนะครับ หรือคนที่เรารู้จักก็ดีเป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาดูนะครับกิจกรรมเหตุการณ์ต่างๆของเรานะครับ รวมถึงถ้าบางคนเนี่ยมีความรู้หรือมีเทคนิคอะไรใหม่ๆ ก็อาจจะทำเป็นคลิปวิดีโออัปโหลดเข้าไปในตัว Facebook Channel ของตัวเองก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดการแบ่งปันความรู้ร่วมกัน มีการพูดคุยกันนะครับ ผ่าน Channel ที่เราเป็นเจ้าของเองนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 3 ประเภทเทคโนโลยีแล้วกันนะครับ ที่มักจะถูกเอามาใช้ในองค์การแห่งการเรียนรู้ครับ
ตัวซอฟต์แวร์ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์ง่ายๆครับบนคลาวด์นะครับก็คือตระกูลของ Google นะครับแล้วก็ตระกูลของ Microsoft นะครับเริ่มต้นนะครับที่อาจารย์อยากจะแนะนำให้เราเข้าไปใช้งานนะครับก็คือเราเปิดเว็บไซต์ google.com เนี่ยนะครับแล้วเราก็ล็อกอินนะครับด้วย Account ของเรานะครับในที่นี้เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตปรับ Account ของอาจารย์นะครับเป็น Account ของมสธ.นะครับซึ่งเราก็มีพื้นที่ในการจัดเก็บบน Google Drive นะครับผมนะครับเมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับนักศึกษากดไปที่จุด 9 จุดตรงนี้นะครับแล้วเลือกไปที่ Drive นะครับตรงนี้จะมีให้เราจัดเก็บข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานร่วมกันนะครับอาจารย์จะกดปุ่ม Drive ตรงนี้นะครับเมื่อกดปุ่ม Drive เข้าไปแล้วนะครับก็จะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมานะครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยนะครับอาจารย์จะมีไฟล์ต่างๆที่เคยจัดเก็บเอาไว้นะครับผมเป็นโฟลเดอร์นะครับก็แบ่งเป็นหัวเรื่องต่างๆนะครับทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปหา โฟลเดอร์ที่อาจารย์เก็บงานที่เอาไว้เผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆที่อาจารย์ผลิตขึ้นมานะครับขออนุญาตสวิตช์มาตรงนี้เลยนะครับโฟลเดอร์ที่อาจารย์จัดเก็บอยู่ตอนนี้แล้วชื่อว่า Online Learning 63 นะครับก็เป็นโฟลเดอร์ที่อาจารย์เอาไว้จัดเก็บพวก คู่มือในการใช้ซอฟต์แวร์ทางเทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ ก็อาจารย์ก็จะกดเข้าไปที่โฟลเดอร์ Doc นะครับ ตรงนี้เนี่ยนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะสร้าง new folder หรือ new upload file ได้เลยนะครับ ตามที่ต้องการนะครับ แต่ว่าเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ อาจารย์ก็จะเอาไฟล์โยนเข้าไปใน Doc ตรงนี้นะครับนะเห็นไหมฮะในไฟล์ Doc ของอาจารย์เนี่ยก็จะมีไฟล์ที่เคยทำสื่อต่างๆ ออกมาแต่ไม่หมดนะครับ แปะไว้ในนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะกดปุ่ม new นะครับ แล้วก็อัปโหลดนะครับ ไฟล์อัปโหลดอาจารย์จะอัปโหลดไฟล์ตัวอย่างเข้าไปนะครับทีนี้อาจารย์ทดลองอัปโหลด 2 ไฟล์นะครับนะฮะเนี่ยนะครับอาจารย์ไปเลือกไฟล์มาเมื่อกี้นะครับ ไฟล์ก็จะอัปโหลดเข้าไปในโฟลเดอร์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราลอง refresh หน้าจอดูนะครับ นะครับ ชื่อไฟล์ว่า ThingLink นะครับ นี่มาแล้วครับ ThingLink กับ Live Worksheet ที่อาจารย์อัปโหลดเข้ามา อันนี้แหละครับก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการที่เราเอาไฟล์ที่เรามีมาเนี่ยโยนขึ้นไปแขวนบน Google Drive นะครับ ทีนี้จะทำยังไงให้มันมีคุณค่าครับผมก็เรานะครับปกติเนี่ย แนะนำว่าให้นักศึกษานะครับลองไปเรียนรู้เรื่องของการใช้งาน Google Sites นะครับเมื่อเราใช้ Google Sites นะครับ อันนี้อาจารย์มีไฟล์ Google Sites อยู่แล้วนะครับ อาจารย์ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ พอเราดับเบิลคลิก Google Sites มาเนี่ย อันนี้คือตัวอย่างนะครับที่อาจารย์เคยทำงานค้างเอาไว้นะครับ เราก็ เอาเอกสารของเราเนี่ยครับมาแปะเป็นภาพนะครับ แล้วเราก็ไปดึงเอกสารต่างๆเนี่ยมาลิงก์นะครับ ให้ดาวน์โหลดเอกสารต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างในการประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆนะครับ วิธีการที่เราจะ เผยแพร่ความรู้ต่างๆ ให้กับคนอื่นเข้ามาดาวน์โหลดได้ วิธีการหนึ่งนะครับก็คือเข้าไปที่ งานของเราเนี่ยแหละครับ เราก็กดคลิกขวาเห็นไหมครับสำหรับ Google Drive นะครับ แล้วเราก็กด get link ครับ get link นะครับพอ get link แล้วเนี่ยครับอยากจะแนะนำนักศึกษานะ อันนี้ต้องระวังเลยครับ ถ้าเราต้องการให้คนบุคคลทั่วไปมาดาวน์โหลดเอกสารของเราได้นะครับ เราก็กดปุ่มนี้แล้วก็เลือก anyone นะครับ แต่ถ้าต้องการเฉพาะให้บุคลากรในมสธเท่านั้นที่โหลดได้ ก็เลือกสุโขทัยธรรมาธิราช Open University นะครับ แต่ถ้าสุดท้ายนะครับ เฉพาะเราที่เราอยากเชิญเฉพาะบางคนนะครับ เราก็ต้องมาใส่อีเมลของคนคนนั้นนะครับ ลงไปในนี้ เราก็จะสามารถให้คนคนนั้นนะเข้ามาดาวน์โหลดได้นะครับ แต่ตรงนี้ต้องบอกนิดนึงครับว่า เราอาจจะตั้งค่าเป็นให้เขามาดูได้อย่างเดียวหรือดาวน์โหลดได้ แต่ไม่ให้เขาสามารถที่จะคอมเมนต์หรือ Editor ไฟล์ของเราได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือตัวอย่างที่อาจารย์อยากจะบอกก็คือ เราสามารถเอา Google Drive ในการจัดเก็บไฟล์นะครับ แล้วก็ Google Sites นะครับในการเผยแพร่ความรู้ต่างๆ ให้กับคนอื่นนะครับ ทีนี้ มาดูอีกเครื่องมือตัวหนึ่งครับที่มีหลักการใช้งานคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งนักศึกษามสธของเราเนี่ยก็จะมีนะครับมีเอกสารต่างๆนะครับอยู่ใน Office 365 อยู่แล้วนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ นักศึกษาเนี่ยเข้ามาที่ www.office.com นะครับตรงนี้แล้วก็ sign in เข้ามานะครับ sign in คือใส่ username ใส่ password นะครับก็จะเข้ามาสู่ระบบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์นะครับจะ พาไปรู้จัก Microsoft Teams กันนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยบนเว็บเบราว์เซอร์ของเราเนี่ยก็จะมีโปรแกรม Microsoft Teams อยู่แล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับ คือโปรแกรมใน Microsoft Teams เนี่ยนะครับ นักศึกษาปริญญาโทนะครับ ก็จะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ เราสามารถที่จะ ดาวน์โหลดเป็นตัวโปรแกรมติดตั้งไว้ในเครื่องนะครับ ทีนี้ตัว Microsoft Teams เนี่ยครับ มันก็จะมีMicrosoft ที่เรียกว่า Microsoft SharePoint นะครับ เราสามารถใช้ Microsoft Teams ของเราเนี่ยครับ หลังจากที่เราสร้างทีมขึ้นมาใช่ไหมครับ เราอยู่ในทีมไหนก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์นะครับ เข้ามาจัดเก็บอยู่ในตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็หลักการคล้ายๆกับ Google Drive เมื่อกี้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราจะอัปโหลดเนี่ย เราก็หาคำสั่งอัปโหลดตรงนี้เนอะแล้วก็เลือกไฟล์ใช่ไหมครับ แล้วไฟล์ของเราเนี่ยพอเลือกคำสั่งเสร็จปุ๊บ มันก็จะอัปโหลดเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการที่เราจะแชร์ให้คนอื่นเอาไปใช้ต่อก็ง่ายแสนง่ายครับ คือกดจุด 3 จุดตรงนี้ครับ แล้วเราก็เลือกคำสั่ง copy link นะครับ copy link นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรามีเพื่อนๆของเรานะครับ ต้องการได้รับความรู้หรืออยากเห็นไฟล์นี้เนี่ย เราก็สามารถ copy link เนี่ยครับส่งให้เขาได้เลยนะครับ หรืออาจจะอยากให้เขาเปิดในตัว SharePoint นะครับ ก็เอา Hyperlink เนี่ยส่งให้เขานะครับ แต่ทีนี้อาจารย์อยากจะเน้นย้ำว่า ตัว Microsoft Teams เนี่ยครับ เวลาจัดเก็บไฟล์เนี่ยนะครับหรือแบ่งปันไฟล์เนี่ยมักจะเน้นให้กับคนที่อยู่ในองค์กรของเราเท่านั้นนะครับ มาดาวน์โหลดนะครับ ก็อันนี้คือวิธีการง่ายๆครับที่เรามีไฟล์ต่างๆ หรือมีองค์ความรู้ที่จัดเก็บเป็นไฟล์ PDF เราก็สามารถแบ่งปันให้กับคนอื่นเข้ามาดูได้นะครับ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับเครื่องมือต่อมานะครับที่อาจารย์อยากจะแนะนำก็คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการสร้างการมีปฏิสัมพันธ์นะครับ สำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับที่อาจารย์จะพูดถึงก็คือ Medium นะครับบางคนบอกว่าอ้าวอาจารย์มันคือเว็บสำหรับเขียนบล็อกไม่ใช่หรอนะครับจริงๆแล้วนะครับเครื่องมือต่างๆเนี่ยในโลกออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยครับเขาออกแบบให้มีปฏิสัมพันธ์ได้ครับซึ่งปฏิสัมพันธ์ที่อยู่บน Medium เนี่ยครับก็คือการพิมพ์หรือการคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะขออนุญาต sign in เข้าไปในระบบนะครับซึ่ง ถ้านักศึกษานะครับหรือบุคคลทั่วไปที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับพอมีเวลานะครับก็ไปสมัครนะครับสมาชิกนะครับก็เข้าที่เว็บไซต์ www.medium.com นะครับตรงนี้นะครับ โอเคเราก็กดปุ่ม sign in เข้าไปนะครับซึ่งตัวระบบตัวนี้เนี่ยถ้าเรายังไม่มี account เนอะนะครับเราก็สามารถเลือกตรงนี้ครับ create one นะครับแต่ว่าพอดีวิทยากรนะครับมี account อยู่แล้วนะครับก็จะกดปุ่ม sign in ด้วย Google Account เข้าไปเลยนะครับ เราก็เลือก Account นิดนึงครับว่าเราจะ sign in ด้วย Account อะไรนะครับ ตรงนี้ Account ที่วันนี้ผมแนะนำใช้ก็คือ chutiwat.suw@g.stou.ac.th นะครับผม เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ตัว Medium ก็จะพาเรานะครับไปสู่หน้าของการล็อกอินนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นข่าวสารต่างๆ ที่อยู่บน Medium นะครับผม แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาให้รู้จักนะครับการเขียนบทความนะครับ โดยใช้บล็อกที่ชื่อว่า Medium นะครับ เดี๋ยวเรากดไปที่ชื่อของเรานะครับ แล้วเราก็เริ่มเขียนนะครับ หรือ write a story นะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปปุ๊บนะครับ write a story ก็จะมีหัวครับ คือ title ตรงนี้ เราสามารถใช้ บท ตัว cursor ของเรานะครับ หรือเมาส์เนี่ยครับในการสร้าง title นะครับ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลองนะครับพิมพ์เข้าไปนะครับ เช่น การจัดการเรียนการสอน นะครับ ออนไลน์ ในยุคโควิดนะครับนี่ นะครับโทษทีครับพิมพ์เร็วไปนิดนึงครับ โควิด -19 นะครับนี่ครับก็นี่คือ title ใช่ไหมครับ ถ้าเรา enter ปุ๊บ มันก็ cursor ของเราก็จะเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ สามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเขียนบล็อกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเวลาเราเขียนเสร็จ หรือเราอยากจะสะท้อนความคิดเสร็จนะครับตัวระบบเนี่ยสามารถที่จะเปิดให้ทุกคนนะครับ เพื่อนๆนะครับ มามีปฏิสัมพันธ์ด้วยการพิมพ์ข้อความนะครับ หรืออาจจะเป็นการกดแชร์ กดไลค์ต่างๆ ได้นะครับ ถ้าเรากด enter อีกนะครับ ก็จะมีปุ่มบวกขึ้นมานะครับ ตรงนี้ครับปุ่มบวกถ้าเวลาเราอยากจะใส่นะครับภาพต่างๆเนี่ยระบบสามารถที่จะไปเอาภาพนะครับ จากในเครื่องของเรานะครับมาอัปโหลดนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตอัปโหลดภาพมสธแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นรูปที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับเห็นไหมฮะนี่ก็สามารถอัปโหลดได้นะครับใส่แคปชั่นนิดนึงนะครับ ใส่แคปชั่นหน่อยท้ายแคปชั่นนะครับ มหาวิทยาลัย สุโขทัย ธรรมา ธิราชเห็นไหมครับอันนี้ก็สามารถใส่แคปชั่นของภาพเข้าไป ต่อไปครับเราสามารถที่จะใส่ ภาพที่มาจากระบบได้ครับ สมมุติเราลอง search นะครับคำว่าโควิด -19 แล้ว enter ดูครับเขาก็จะไปหาภาพนะครับที่อยู่ในระบบของ ตัว Medium นะครับมาใส่นะครับ แล้วก็ข้อดีของมันคือมันทำ reference ให้นะครับ ต่อมาครับไปหาคลิปจาก YouTube นะครับ สมมุติว่าเรามีคลิปเกี่ยวข้องกับโควิด -19 นะครับมาใส่นะครับ เรากดโควิด -19 นะครับ แล้วเราก็ search ครับ เดี๋ยวเราไปได้ภาพมาแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นภาพของคนที่ป่วยนะครับ แล้วเราก็ทำไมครับ pause ไว้แล้วเราก็ลิงก์นี้ครับ Copy มาครับ กดแชร์แล้วก็ Copy นะครับ แล้วก็มาแปะอย่างนี้ได้เลยครับ โดยตัว Medium เนี่ยครับเขายอมให้เรานะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ Medium ยอมให้เรานะครับ ใส่คลิปจาก YouTube Vimeo หรือวิดีโอลิงก์ที่ต่างๆนะครับ เมื่อเรา แปะลงไปนะครับ กด enter ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะแสดงผลเป็นวิดีโอทันที เห็นไหมฮะ ตรงนี้คือการเขียนบล็อกโดยเราสามารถไปดึงนะครับภาพจากใน Unsplash ดึงวิดีโอจาก YouTube นะครับ ดึงภาพจากในเครื่องของเรานะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็ยังมีเรื่องของการใส่แท็กนะครับ embed ไฟล์มา หรือว่าถ้าเรามีเนื้อหานะครับ ต้องการเพิ่มหน้าใหม่ก็สามารถที่จะกดจุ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 ดตรงนี้ครับได้นะครับ ทีนี้เมื่อเราทำเสร็จนะครับ ตรงนี้ขออนุญาตปิดตรงนี้ออกไปนะครับ เราก็สามารถมาดูครับว่าเราสามารถที่จะ publish ไปให้คนอื่นๆเข้ามาดูตัวบทความของเราได้นะครับ กด publish ครับ เมื่อกด publish แล้วนะครับ เราก็ใส่นะครับ ใส่แท็กต่างๆนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา distance learning enter ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็กดปุ่ม publish now นะครับ เมื่อกด publish now นะครับ เราจะได้นะครับ ระบบจะทำการ ได้ URL มานะครับ ตรงนี้ ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะไปประชาสัมพันธ์ให้กับคนอื่น เราก็อาจจะแชร์ลง Facebook แชร์ลง Twitter แชร์ดูลงLinkedIn นะครับ หรือจะ Copy link ตัวนี้ไปแล้วก็ไปเผยแพร่ที่อื่นต่อนะครับ ทีนี้ระบบตรงนี้นะครับ เมื่อเราเผยแพร่ไปแล้วนะครับ ปุ่มนี้นะครับ อันนี้เนื่องจากผมเป็นคนโพสต์เองใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะให้คนนะครับมาดูครับ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็มีเสียงกดปุ่มตบมือให้กับเรานะครับ ดังนั้นเครื่องมือตัวนี้นอกจากจะเป็นเว็บบล็อกแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะออกแบบให้มีปฏิสัมพันธ์กัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเว็บไซต์หนึ่งที่อยากจะแบ่งปันให้กับนักศึกษาครับผม มาถึงเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับที่อาจารย์อยากจะแนะนำก็คือเทคโนโลยีนะครับที่เราใช้ในการนำเสนอและก็แบ่งปันความรู้นะครับสำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับไม่มีนักศึกษาท่านใดคงไม่รู้จักนะครับก็คือ Facebook Page นะครับทีนี้อาจารย์จะขออนุญาตยกตัวอย่างเลยครับก็คืออันนี้คือ Facebook Page ของนะครับ สำนักเทคโนโลยีทางการศึกษานะครับในหน่วยงานย่อยคือศูนย์วิชาการเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยของเรานะครับมีชื่อย่อว่า ACECT STOU นะครับผมโดยเครื่องมือตัวนี้นะครับอาจารย์มองว่าถ้าเรารู้จักประยุกต์นะครับ เอา Facebook Page เนี่ยครับมาเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆนะครับภายในองค์กรนะครับนะฮะโดยเริ่มต้นนะครับในเวลาเรามีเพจเนี่ยเราก็จะประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆนะครับหรือบางทีเราเอาไว้ใช้แบ่งปันความรู้หรือการฝึก seminar ต่างๆนะครับเพื่อให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าสามารถทำไมครับมาดูนะครับเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆใน เพจนะครับทีนี้อาจารย์ก็จะมีตัวอย่างของเทคนิคนะครับที่อาจารย์เคยทำมาก็คือ bit.ly/to online เนี่ยก็เป็นเว็บที่เอาไว้เผยแพร่พวกเครื่องมือทางเทคโนโลยีทางการศึกษานะครับหรือเอาไว้จัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ตรงนี้เป็นต้นนะครับ อาจารย์มีเทคนิคต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็จะเอามาปล่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ETDA นะครับสำรวจสถิติการใช้เทคโนโลยีนะครับหรืออินเทอร์เน็ตในประเทศไทย อย่างอันนี้อาจารย์ก็เขียนบทความขึ้นมาเองนะครับ โดยการทำเป็นกราฟิกนะครับผมก็อันนี้ดูตัวอย่างก็คือเรากดที่Prezi Video นะครับลองกดภาพเข้าไปนะครับก็จะมีภาพต่างๆเหล่านี้นะครับ โดยโปรแกรมต่างๆ เหล่านี้อาจารย์เอาไปสร้างใน PowerPoint ก่อน แล้วเราก็ Copy ทีละสไลด์นะครับ แล้วก็ใช้การ Save As เป็น JPEG ทีละภาพทีละภาพนะครับ เพราะว่าอาจารย์มีความคิดว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนทำคลิปวิดีโอค่อนข้างเยอะละนะครับ อาจารย์ก็เลยเปลี่ยนแนวทางมาทำเป็นสื่อภาพนิ่งดูบ้างนะครับ เพราะว่าคนทั่วไปจะได้เห็นแบบ step by step นะครับ แล้วเขาก็ได้ไปฝึกต่อได้เองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เวลาอาจารย์ชอบทำสื่อออกมาเพื่อเผยแพร่ในเว็บเพจของสำนักเทคโนโลยีการศึกษานะครับ ทีนี้อาจารย์อยากให้เห็นว่าเวลาเราสร้างกิจกรรมต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะมีเมนูที่ชื่อว่า Insight ครับ เมนู Insight นี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ เรากดเข้าไปดูนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อกด Insight เข้าไปเนี่ยนะครับ ในฐานะที่เราเป็นแอดมินเพจนะครับ บางทีเราก็อยากจะรู้ว่าคอนเทนต์ไหนที่เรานะครับลงไปเนี่ยนะครับ จะมีคนเข้ามา reach กี่คนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะกดโชว์ให้เห็นนะครับว่าสถิติต่างๆเนี่ยเวลาเรามีองค์ความรู้หรือเราต้องการที่จะแชร์ ข้อมูลประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ ให้กับคนอื่นเข้ามาดูเนี่ยข่าวไหนที่มักจะมีคนเข้ามาดูเยอะนะครับอย่างอันนี้เห็นชัดเจนเลยครับว่า รู้สึกจะเป็นการประกาศรับสมัครคุณครูเข้าอบรมนะครับ ก็จะเป็น สำนักวิทยาการศึกษาประกาศรับสมัครคนเข้ามาถึง 5.7 คนเลย 5.7K นะครับก็คือ 5,000 กว่าคนนะครับอันนี้ก็คือรวมเทคโนโลยีก็ reach เข้ามาเห็นถึง 3.8K นะครับอาจารย์จะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับว่า มันมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้คนเนี่ยมาดูกันเยอะแล้วก็แชร์กันเยอะ อย่างอันนี้ครับเทคนิคในการทำภาพบุคคลเป็นภาพการ์ตูนเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับคนเข้ามาดูและแชร์นะครับ คน reach ข้อมูลนี้นะครับ 12.9K นะครับแล้วก็มีการอะไรครับ engagement นะครับสูงถึง 600 กว่าเห็นไหมฮะนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นยอดต่างๆที่เราสามารถที่จะดูจากระบบได้นะครับเราก็จะรู้ว่าคอนเทนต์ไหนที่คนชอบใช่ไหมฮะคอนเทนต์ไหนที่คนปล่อยผ่านดูไปแล้วก็ไม่แชร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็สอนวิธีการเข้าไปดูเว็บไซต์นะครับแล้วก็ให้คนเนี่ยทำไมครับรู้หรือย่อยความรู้ได้จากข้อมูลต่างๆเหล่านี้ว่าเขาจะไปหาโปรแกรมเสริมที่เอาไว้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ใน Google Classroom ยังไงเห็นไหมฮะอันนี้คือตัวอย่างของการที่เราเอา Facebook นะครับมาใช้นะครับในการสร้างสรรค์งานนะครับสร้างสื่อภาพออกมาเสร็จแล้วก็แบ่งปันความรู้ไปนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ยอดไลค์ของเพจของเราเนี่ยนะครับมียอดสูงขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ท่านนักศึกษาท่านใดสนใจนะครับก็เอาโซเชียลมีเดียตัวนี้นะครับหรือ Facebook ในการ สร้างแล้วก็เผยแผ่องค์ความรู้ต่อไปครับ